ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆ หนาวรับปีใหม่จริงๆ <laughs> ใช่ใช่ใช่ หนาวรับปีใหม่แล้วหลังจากปีใหม่ไปนั่นไม่เกิน4-5 วันแล้วร้อนแน่อันนี้น่าจะร้อนแหละ พอพ้นปีใหม่ไปแล้วก็น่าจะร้อนแล้วคราวนี้ ประมาณปีใหม่ไป2-3 วันนี้ร้อนแน่นอน น่าจะไม่พลาดน่าจะไม่พลาด ก็ขอบคุณมากๆนะครับพี่พัดขอบคุณมากๆเหลือประมาณ4 นาทีเนาะ4-5 นาทีก็ ประมาณ4-5 นาที4-5 นาทีก็เตรียมโบกไม้โบกมือกันได้เลยเนาะโบกไม้โบกมือกันได้เลย เตรียมโบกไม้โบกมือกันได้เลย เตรียมโบกไม้โบกมือกันได้เลยจะได้ลงไลน์แล้วเนาะก็ อีกประมาณ4-5 นาทีเนาะก็โบกไม้โบกมือกัน ก็ขอให้มีความสุขกันแหละในปีใหม่นี้ปีใหม่นี้ ปีใหม่กันแล้วอีก12 เดือนเนาะสู้กันไป12 เดือนก็ขึ้นมาใหม่อีกก็เปลี่ยนพุทธศักราชไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็สาวเป็นหนุ่มกันขึ้นเยอะอีกเยอะขึ้นไปอีกปีหนึ่ง <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจละขอบคุณแอดไปไวคนสวยขอบคุณคุณหนุ่มขอบคุณ คุณแม่กุศลเนาะขอบคุณใครๆหลายคนละที่เข้ามาก็ไม่ได้คอมเมนต์มาก็มีเนาะบางคนเนาะก็ ขอบคุณมากๆบางคนก็มากดไลค์กดเลิฟให้ก็มีเนาะก็ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆยามเช้ายามเช้า อย่าว่ามันท้อ <laughs> ไม่ท้อหรอกโบกไม้โบกมือก็ได้เลยเนาะโบกไม้กันไม้กันมือได้เลยเวลา2 นาที2 นาที เหลือเวลา2 นาที2 นาที นี่ก็ขอให้มีความสุขกันทุกคนเนาะอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเนาะโชคดีมีชัยกันทุกคนเนาะทุกท่าน ที่แวะเวียนเข้ามาก็โชคดีมีชัยกันทุกคนอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนั่นแหละ ในเช้านี้มุชแนลก็ได้จะขออนุญาตแล้วเนาะขออนุญาตทุกท่านแหละลงไลฟ์ก่อนนะเพราะว่า ภารกิจทำงานตามปกติของเรานั่นแหละไม่ได้มีอะไรหรอกก็ ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีมีชัยกันทุกคนอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเนาะ ขอให้ร่ำขอให้รวยกันทุกคน ปีใหม่แล้วปีใหม่แล้วสิ่งไหนไม่ดีก็ทิ้งไปเนาะปีใหม่ก็เอาสิ่งดีๆมาเหมือนเดิม ปีใหม่ก็ขยันเหมือนเดิมเนาะขยันทำงานเหมือนเดิมแหละ ปีเก่าปีใหม่ก็ทำงานเหมือนเดิม ก็ขอให้รวยขอให้รวย ขอให้ร่ำขอให้รวยกันทุกคนเนาะโชคดีทุกคนนะครับโชคดีกันทุกคน ขอให้รวยขอให้รวยอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเนาะขอให้ร่ำ